สำหรับจุดที่ผมชอบที่สุดก็หนีไม่พ้นประตูบานท้ายของเขาเป็นประตูแบบปีกนกนะครับเพราะว่านอกจากเรื่องของประตูปีกนกแล้วเนี่ยเขามีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับเป็นประตูที่เปิดขึ้นได้แบบมีความปลอดภัยดีมากมีการกะระยะต่างๆนะเพราะฉะนั้นเขามีความทันสมัยภายใต้ความสวยงามของประตูบานท้ายจริงๆ
การ feeling ในการขับขี่เนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าเราลองรถไฟฟ้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่ช่วงล่างเนี่ยมักจะไม่ค่อยประทับใจนะครับ คือถ้านิ่มก็จะนิ่มเกินไปนะครับ กระด้างก็บางทีก็จะมีโดดนะครับ แต่อย่างคันนี้ผมบอกเลยว่า ถือว่าดีในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่ได้ดีแบบโอ้โหจะต้อง confirm ว่ามันสุดยอดเหมือนรถคันละ7-8 ล้านนะในไซส์พิกัดเนี้ยแต่บอกเลยว่า มันไม่โดดครับไม่โดดคือเน้นนุ่มนวลนะครับเน้นนุ่มนวลแต่ก็ไม่ใช่นุ่มแบบย้วยอ่ะนะครับถือว่าใช้ได้อันนี้ คิดว่าให้ไปในแง่บวกนะครับในแง่บวก
สวัสดีครับ ผมนิธิ ท้วมปฐมครับ จาก AutoLifeThailand.tv ครับ หลังจากที่เราได้ขับเจ้าตัว HYPTEC HT ของ Aion แล้วก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างน่าประทับใจนะ ผมประหลาดใจว่าเขาพัฒนาช่วงล่างมาได้ดี ดีกว่ารถหลาย ๆ รุ่นในคลาสเดียวกันนะครับ ในเรื่องของช่วงล่างที่ค่อนข้างจะนุ่มนวลเนาะแล้วก็พวงมาลัย handling เนี่ยหนักแน่นดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของออปชันต่างๆ ก็ให้มาสมกับที่เขาบอกว่าเป็น Luxury แล้วล่ะ ออปชันมาคุณภาพของวัสดุดีนะครับ รวมถึงในเรื่องของการขับเนี่ยที่ดีมากๆ อันนี้ต้องยอมรับว่าทำการบ้านมาดีแต่
ก็อย่างแรกเลยนะ ก็อย่างแรกคือรูปทรงของตัวรถแล้วกันครับที่เป็นทรง SUV แล้วก็ท้ายลาดลาดสปอร์ตนิดนึง รวมถึงอีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมชอบคือ การที่ได้เห็นประตูปีกนกในรถ SUV ที่แบบราคาอาจจะไม่ได้แรงมาก แล้วก็ทำออกมาได้น่าสนใจมากครับ ทั้งเรื่องของระบบไฟฟ้าระบบตัวปีกนกที่มีระยะแค่แบบ 34 เซนเท่านั้นก็สามารถเปิดออกไปได้ จุดนี้ผมว่าทำได้น่าสนใจแล้วก็รวมๆดีมากเลยครับ
ด้วยฟังก์ชันของ V2L นะฮะ ให้การกระจายเสียงของลำโพง ให้การกระจายเสียงของระบบไฟฟ้าออกมาเนี่ย ผมว่าการไปเที่ยวแคมปิ้งหรือการอยากฟังเพลงจากภายนอกเมื่อกี้ จากพิธีกรผมสัมผัสแล้วก็คือว่ามีการได้ฟังเสียงเพลงออกมาจากข้างนอก ในเดซิเบลที่เหมาะสม แล้วก็ ด้านในลำโพงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่า ในห้องโดยสารเนี่ย เป็นปาร์ตี้ย่อมๆได้เลยอะแบบว่า
ก็ผมรัฐสินนะครับผมมาจากเว็บไซต์ autodev.com ครับผมก็ความประทับใจใน HT นะครับก็เป็นรถ SUV ที่มีขนาดใหญ่ แต่ว่าเราสามารถขับขี่ได้แบบคล่องตัว การใช้งานในเมืองเมื่อกี้ที่แบบรถติดๆอะไรแบบนี้ครับก็สามารถเปลี่ยนเลนสามารถ มองทัศนวิสัยต่างๆเนี่ยได้ดีครับผมแล้วก็อุปกรณ์ ฟีเจอร์ฟังก์ชันก็ค่อนข้างเยอะครับผมก็มีให้เล่นให้ใช้งานได้หลากหลาย